สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆนะคะ วันนี้ไซก็จะมาสอนทำแม่พิมพ์รูปหัวใจ ซึ่งไซเชื่อว่าหลายคนคงประสบปัญหากับที่บางทีเราวาดรูปหัวใจออกมาแล้วไม่เท่ากัน เดี๋ยวยังไงวันนี้เราจะมาสอนวิธีทำที่จะทำให้ได้ออกมาใกล้เคียงกันมากที่สุดแล้วกันนะคะ ก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวตามมาดูกันเลยว่าต้องใช้อะไรบ้างและทำยังไง สิ่งแรกที่เราต้องมีเลยก็คือกระดาษที่มีขนาดหนา หรือจะเป็นกระดาษแข็งก็ได้นะคะ แล้วก็จะเป็นดินสอ แล้วก็กรรไกรค่ะ เราจะเริ่มด้วยการพับกระดาษครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ดินสอ วาดหัวใจครึ่งหนึ่งเสร็จแล้วเราก็จะใช้กรรไกรตัดตามรอยนะคะ พอคลี่ออกเราก็จะได้หัวใจเต็มดวงที่ขนาดเท่ากับที่เราวาดเมื่อสักครู่นะคะ และเราก็จะได้แม่พิมพ์รูปหัวใจที่เราตัดกระดาษออกไปแล้ว ซึ่งไอเดียแบบนี้ไซก็เคยสอนทำไปแล้วคลิปก่อนนะคะ ซึ่งคราวนั้นจะเป็นการทำปลาโลมาแบบนี้ เราใช้วิธีแบบเดียวกันในการทำหัวใจ ต่อไปเดี๋ยวเราจะทดสอบแม่พิมพ์ของเรากันเลยดีกว่า เราจะนำไปวางซ้อนบนกระดาษอีกแผ่นหนึ่งนะคะ ใช้มือรีดแม่พิมพ์ให้แนบลงไปกับกระดาษอีกแผ่น ไม่งั้นเดี๋ยวตอนพ่นสีแล้วมันจะออกมาไม่สวยเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะพ่นสีลงไปนะคะ อันนี้ใส่ใช้สีแดง แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเรียบร้อยแล้วเราก็นำแม่พิมพ์ออก แล้วเราก็จะได้หัวใจที่สวยงามแบบนี้นะคะ ไอเดียนี้เพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้เป็นการ์ดอวยพรวันเกิด หรือจะเอาไปใช้ทำการ์ดวันพ่อหรือวันแม่ก็ได้นะคะ ถ้าใครที่ไม่มีสีสเปรย์ก็สามารถใช้พู่กันจุ่ม จุ่มสีแล้วก็ใช้นิ้วมือดีดลงไปได้เหมือนกัน เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาตอนทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะแตกต่างกับแบบแรก แต่ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน เห็นไหมคะ เพื่อนๆล่ะคะชอบแบบไหนกันเอ่ย ชอบสีฟ้าหรือว่าสีแดง ชอบอันไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างเนาะ เอาละค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับไอเดีย DIY วันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนคงชอบกับไอเดียวันนี้ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้านล่างเพื่อติดตามคลิปวิดีโอต่อไปของเราด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ